ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่อสมหมู่ที่สามบ้านไหนหนังตำบลเขาครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ได้เข้าตรวจสอบติดตามอาการญาติของนางสาวอารีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน เก้า คน ซึ่งกักตัวอยู่ภายในบ้านหลังครบกำหนด สิบสี่ วัน พบว่าทุกคนนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงไม่มีอาการป่วย เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้ขอให้ทุกคนอยู่ที่บ้านไปก่อน หรือจนกว่าจะมีหนังสือสั่งมาจากทางอำเภอหรือทางจังหวัด จึงจะสามารถออกจากบ้านได้ ทั้งนี้เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนนั้นจะปลอดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในขณะที่นายชัยวุฒิบัวทองนายอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายชัยวุฒิทองเหม ปลัดอำเภอ นายกฤษดากราปัญจปลัดอำเภอ นายประดิษฐ์จันทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองประสงค์ ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเมืองกระบี่ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลคลองประสงค์ สมาชิกอสมเมืองกระบี่ที่สองลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดคัดกรองในพื้นที่ตำบลคลองประสงค์อำเภอเมือง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมมอบสิ่งของสนับสนุนโครงการตู้กับข้าวชาวเมืองกระบี่ประจำจุดตรวจคัดกรอง และมอบถุงยางชีพแก่ผู้ป่วยติดเตียงจำนวนสิบราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้ ปฏิบัติการค้นหาผู้ป่วยติดเชื้อ ไร้อาการเชิงรุกทำให้เราพบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อรายที่ สิบเก้า เพิ่มใหม่หนึ่งราย เป็นชายชาวอังกฤษอายุ ห้าสิบหก ปี ประวัติเดินทางมาจากประเทศอินโดนีเซีย ขณะนี้อยู่ในกระบวนการสอบสวนโรคอย่างละเอียด และมีผู้รอผลตรวจจากปฏิบัติการที่เกาะลันตา หกสิบห้า ราย ส่วนสถิติทั่วไปยังคงเหมือนเดิม คือผู้ป่วยยืนยัน รักษาหายแล้ว สิบ ราย รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เก้า ราย รวมยอดสะสมรอผลตรวจ พี ยู ไอ หกร้อยแปดสิบแปด ราย รายใหม่ หกสิบห้า ราย ขณะนี้ปฏิบัติการ Active Case Finding อย่างเร่งค้นหาตัว ผู้ป่วยเชิงรุกเพื่อค้นหาผู้ที่สัมผัสเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยรักษาโรคต่อไป